การดำเนินชีวิตของคนนะคะจะบ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นคนมีสติปัญญาหรือว่าไร้ปัญญานะคะ สติปัญญาในพระคัมภีร์เนี่ยมีความสำคัญมากนะคะพี่น้องมีความสำคัญอย่างยิ่ง พระเจ้าทรงเน้นย้ำให้ผู้เชื่อ นะผู้ที่เชื่อในพระเจ้าหรือลูกของพระเจ้าเนี่ยนะเสาะแสวงหาสติปัญญาให้ความสำคัญต่อสติปัญญานะคะและพระคัมภีร์ก็ยกย่องสติปัญญา มากยิ่งด้วยและคนที่มีสติปัญญาในพระคัมภีร์พระเจ้าก็ยกย่องด้วยนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีสติปัญญาจงเป็นคนที่มีสติปัญญานี่คือพระคำของพระเจ้าได้เน้นย้ำอยู่เสมอโดยเฉพาะพระธรรมสุภาษิตนะคะ สติปัญญาช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความสงบสุข นะคะสติปัญญาช่วยให้เราหลีกเลี่ยงจากความชั่วร้ายได้ดีพี่น้อง สติปัญญาทำให้เราไม่เพลียงพล้ำไม่ตกหลุมลงไม่ตกลงไปในความบาปคือสติปัญญา สติปัญญาช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีชัยชนะนะคะแล้วก็ ช่วยในการคิดและการตัดสินใจในเรื่องยากๆด้วย ข้อความดีของสติปัญญาเรามาดูด้วยกันนะคะในพระธรรมสุภาษิตได้กล่าวไว้เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าจะหยิบขึ้นมาเป็นบางข้อ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ14บอกว่า เพราะผลที่ได้จากปัญญาย่อมดีกว่าผลที่ได้จากเงิน และกำไรนั้นก็ดีกว่าทองคำนะคะ ผลที่ได้จากสติปัญญานะคะหรือได้จากปัญญาย่อมดีกว่าผลที่ได้จากเงินนะคะนี่คือความแตกต่างระหว่าง กำไรหรือว่าผลที่ดีที่ได้จากสติปัญญานะคะในพระธรรมสุภาษิตบทที่8นะคะข้อ11ก็กล่าวไว้เช่นกันว่าเพราะว่าปัญญาดีกว่าทับทิมนะคะทับทิมนี้เป็น สิ่งที่มีค่าแล้วก็มีราคานะคะเป็นเครื่องประดับที่ใครๆก็ต้องการนะคะแต่ในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าแต่ปัญญาดีกว่าเห็นไหมมีค่ากว่า น่าเสาะแสวงหาน่าเป็นเจ้าของมากกว่าทับทิม แล้วในปลายข้อบอกว่าและสิ่งที่เจ้าปรารถนาทั้งหมดเนี่ยจะเปรียบเทียบกับปัญญาไม่ได้นะ แสดงว่าปัญญานี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงส่งนะอะไรก็ตามที่เราปรารถนานะที่ความนึกคิดของมนุษย์ปรารถนาเทียบกับปัญญาไม่ได้นี่คือพระคัมภีร์ให้ความสำคัญในเรื่องสติปัญญานะคะ ปัญญาเป็นไงอีกคะในความดีของปัญญาในพระธรรม ปัญญาจารย์บทที่7บอกว่าเงินเป็นเครื่องป้องกันฉันใดสติปัญญาก็เป็นเครื่องป้องกันฉันนั้นนะคะ และผลประโยชน์ของความรู้คือสติปัญญานะ สติปัญญาย่อมรักษาชีวิตของผู้ที่มีสติปัญญานั้นด้วยในพระธรรมปัญญาจารย์บอกนะคะสติปัญญาเป็นกำลังแก่คนฉลาดดีกว่าผู้ปกครอง10คนที่อยู่ในเมืองสติปัญญานะคะ ในบทที่8บอกว่าผู้ที่กระทำตามพระบัญชาจะไม่ประสบอันตรายและจิตใจของคนที่มีสติปัญญาก็เข้าใจวาระและวิธีการอันนี้ดีนะคะคนที่มีความเข้าใจจะรู้กาลเทศะรู้วาระและวิธีการคนที่มีสติปัญญาจะเรียนรู้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรควรอะไรใช่หรือไม่ใช่นะคะนี่คือในพระธรรมปัญญาจารย์ยังมีต่อนะคะที่บอกว่าข้าแต่พระเจ้าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชาหลายคนก็บ้าพลังบ้ากำลังโดยที่ไม่ได้ใช้สติปัญญาเข้ามาช่วยเลยนะคะแต่ในปัญญาจารย์บอกว่าสติปัญญาดีกว่ากำลังวังชานะคะเราจะเห็นปัจจุบันเนี่ยนะคนไม่ได้ใช้ปัญญาเลยนะคะ โอ้ สติปัญญา ของเขาเนี่ยเอาไปเก็บไว้แต่ใช้อาวุธใช้พลังใช้ความเจ้าเล่ห์เพทุบายนะคะเข้ามาดำเนินชีวิตแทนอันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้สติปัญญาแต่ใช้กำลัง ในปัญญาจารย์เช่นเดียวกันบทที่9ข้อ18ว่าสติปัญญาดีกว่าเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เห็นไหมคะ สติปัญญา เราฟังอย่างนี้แล้วเราอยากมีสติปัญญาไหมคะ อยากนะคะดิฉันอยากมีสติปัญญามากๆเลยนะคะ อาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆก็สู้คนที่มีสติปัญญาไม่ได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะในปัญญาจารย์บทที่10ข้อ10ก็กล่าวไว้ว่าถ้าขวานทื่อแล้วแล้วเขาจะไม่ลับให้คมเขาก็ต้องออกแรงมาก ในปลายข้อบอกว่าไงคะแต่สติปัญญาจะช่วย ให้บรรลุความสำเร็จ ขอบคุณพระเจ้านะคะสติปัญญาเป็นสิ่งที่ผู้เชื่อควรจะเสาะแสวงหาพระเจ้าปรารถนาให้เรามีสติปัญญาพี่น้องพระเจ้าบอกให้เราดำเนินชีวิตด้วยอาศัยสติปัญญา พระเจ้าบอกให้เราดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาโดยเฉพาะในยุคนี้นะคะอย่าดำเนินชีวิตอย่างคนไร้ปัญญาจงดำเนินชีวิตอย่างคนที่มีสติปัญญาอย่าดำเนินชีวิตอย่างคนโง่เขลาพระคัมภีร์หนุนใจพวกเราที่เป็นธรรมิกชนอยู่บ่อยๆทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วสติปัญญาด้านใดบ้างพี่น้องที่เราควรจะเสาะแสวงหาที่เราควรจะมีนะคะ สติปัญญาในด้านการทำงานหรือประกอบอาชีพพี่น้อง ในพระธรรมอพยพบทที่36ข้อ1บอกว่าฝ่ายเบซาเลนและโอโฮลีอับกับคนทั้งปวงที่มีความสามารถซึ่งพระเจ้าทรงประทานสมรรถภาพและสติปัญญาให้พอที่จะทำการทุกอย่างในการสร้างสถานนมัสการตามที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้แล้วทุกประการเห็นไหมคะ ทักษะความสามารถในการประกอบวิชาชีพในการทำงานนะคะ เราสามารถอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อเราจะทำงานออกมาได้ดีมีความเชี่ยวชาญมีทักษะนะคะนี่คือสติปัญญาในด้านการทำงานหรือประกอบวิชาชีพอาชีพทุกอย่างนะคะ สติปัญญาในด้านการปกครองพี่น้องจะ พอพูดถึงการปกครองเชื่อว่าพี่น้องจะระลึกถึงกษัตริย์ซาโลมอนนะคะ ที่เขาบอกกับพระเจ้าเมื่อพระเจ้าไปพบกับเขาในความฝันในนิมิตพระเจ้าถามซาโลมอนว่าเจ้าปรารถนาจะขอสิ่งใดจากพระเจ้า กษัตริย์ซาโลมอน ไม่ได้ขอความมั่งคั่งหรือร่ำรวย กษัตริย์ซาโลมอนขอสติปัญญาเพราะว่าอะไรคะเขาเป็นกษัตริย์หนุ่มซึ่งมาครอบครองอาณาจักร ซึ่งกษัตริย์ดาวิดผู้เป็นบิดาได้ทิ้งมรดกไว้ให้กับเขา เขาจึงขอสติปัญญาจากพระเจ้านะเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะประจักษ์ในความผิดแผกระหว่างดีและชั่ว เพราะว่าผู้ใดเล่าจะสามารถวินิจฉัยประชากรใหญ่พระองค์นี้ได้เห็นไหมคะเพื่อเขาจะมีสติปัญญาในการวินิจฉัยในระหว่างความดีและความชั่ว ไม่เพียงวินิจฉัยเท่านั้นเพื่อเขาจะดำเนินในความดีเพื่อเขาจะหลีกเลี่ยงในการชั่วนี่คือความหมายของกษัตริย์ซาโลมอน แล้วใน บทที่4ในหนึ่งพงกษัตริย์ก็ได้กล่าวถึงสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับซาโลมอนตามที่เขาต้องการ และพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาและความเข้าใจแก่ซาโลมอนอย่างเหลือประมาณนะคะทั้งพระทัยอันกว้างขวางดุจทะเลทรายที่ชายทะเล ซาโลมอนได้รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการเป็นกษัตริย์ในการเป็นผู้ครอบครอง แท้ที่จริงนานาประเทศต่างๆนะเป็นผู้ครอบครองประเทศ อาณาจักรของพวกเขาเนี่ยคงจะไม่เกิดสงครามนะคะถ้าผู้ครอบครองนั้นหรือผู้นำประเทศนั้นๆอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้า ดิฉันเชื่อว่าคงไม่มีใคร ทำสงครามหรือหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้กันแน่ๆ การโกหกมดเท็จคงจะไม่เกิดขึ้นในคนเหล่านั้นถ้าเขาอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้าเขาต้องการสิ่งใดเขาคงจะเจรจากันด้วยคนที่มีวุฒิภาวะแล้วก็คนที่มีสติปัญญานะคะเพราะฉะนั้นสติปัญญาในการครอบครอง สำคัญมากนะคะเหมือนซาโลมอนที่ได้รับจากพระเจ้า สติปัญญาในการอยู่ร่วมกับสังคมก็สำคัญนะคะพี่น้องในโคโลสีบทที่4ข้อ5บอกว่า จงปฏิบัติกับคนภายนอกด้วยใช้สติปัญญาโดยฉวยโอกาส ใน โคโลสีเนี่ยเป็น คำหนุนใจของอาจารย์เปาโลว่าเราอยู่ในสังคมพี่น้องเราอยู่กับคนทุกประเภท ทั้งคนดีและคนไม่ดีคนที่ใจร้อนใจเย็นคนอารมณ์ร้ายคนอารมณ์เย็นนะคนมั่งคั่งและร่ำรวยนะคะเราอยู่กับคนทุกประเภทในสังคมดังนั้น สติปัญญาเนี่ยนะคะจึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นอาวุธสำคัญในการอยู่ร่วมกันที่เรียกว่าสังคมเรียกว่าเป็นชุมชนจะอยู่ได้อย่างสงบสุขอยู่ได้ก็เพราะว่าอาศัยสติปัญญาและสติปัญญาที่กล่าวถึงเนี่ยไม่ใช่สติปัญญาของโลกนะคะแต่เป็นสติปัญญาที่พระเจ้า ประทานให้กับชุมชนของพระองค์หรือผู้ที่เชื่อในพระนามของพระเจ้า นะคะนี่คือสติปัญญาที่ในการอยู่ร่วมกับชุมชนและที่สำคัญพี่น้องสติปัญญาในด้านฝ่ายวิญญาณเราควรจะมีนะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อ17บอกว่าข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราคือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงโปรดประทานให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจอันประกอบด้วยสติปัญญา และความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์ถึงพระองค์คือใครฮะถึงพระเยซูคริสต์ เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ถูกประกาศมา 2,000 กว่าปีถูกพูดถึงเยอะมากพระคำของพระเจ้าอธิบายเรื่องความลี้ลับของพระเจ้าเรื่องการเปิดเผยที่พระเจ้าสำแดงแก่โลกนะคะพระเจ้าได้เปิดเผยพระองค์เองแก่มนุษย์นานาชาติพระเจ้าผู้ทรง สละบัลลังก์อันรุ่งเรืองของพระองค์จากฟ้าสวรรค์ลงมาสู่โลกมนุษย์และพระองค์ทรงเปิดเผยเรื่องสวรรค์เปิดเผยเรื่อง แดนผู้ตายเปิดเผยเรื่องโลกหน้าหรือว่าชีวิตนิรันดร์แต่พี่น้องเชื่อไหมคะว่า มีไม่กี่คนเองที่เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงเปิดเผย แต่ความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ ความดีงามที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์พระเยซูคริสต์ทรงเปิดเผยให้กับพวกเราที่เป็นมนุษย์แต่มีน้อยคนที่จะเข้าใจเรื่องราวอันมหัศจรรย์นี้นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีสติปัญญาฝ่ายวิญญาณที่จะรับรู้ แต่ข่าวดีนะคะพวกเราที่เป็นผู้เชื่อ พระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเราทำให้เราเข้าใจซึ่งลึกและกว้างเกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์อะไรที่ว่ายากๆในพระคำของพระเจ้าพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเราทำให้เราเข้าใจทำให้เรารู้สึก ได้รับความรักของพระเจ้าทำให้เรามีความมั่นใจในพระเจ้าทำให้เขามีความรักต่อพระองค์และทำให้เรามั่นใจในชีวิตในนิรันดร์ด้วยนั่นเป็นเพราะว่าสติปัญญาฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานั่นเอง อาจารย์เปาโลยังอธิษฐานด้วยนะคะพี่น้องอยากให้เป็นคำอธิษฐานของพวกเราด้วยเนาะเวลาเราอธิษฐานเผื่อลูกเผื่อสามีเผื่อภรรยาเผื่อคนรักของเรานะคะคนในครอบครัวของเราเราน่าจะยึดคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลมาอธิษฐานได้ อาจารย์เปาโลบอกว่าในฟิลิปปีบทที่1ข้อ9บอกว่าและข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง วิจารณญาณเนี่ยคือเป็นผลพวงที่เราได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า นะทำให้เรามีวิจารณญาณมีความคิดมีการใคร่ครวญมีการแยกแยะถูกผิดดีชั่วเราแยกออกได้นะคะวิจารณญาณเกิดจากสติปัญญาที่เราได้รับจากพระเจ้า เราน่าจะอธิษฐานอวยพรตนเองบ่อยๆนะคะอวยพร ผู้ที่เรารักและห่วงใยบ่อยๆว่าให้เขาได้รับสติปัญญาจากพระเจ้านะคะนี่คือสติปัญญาฝ่ายวิญญาณพี่น้องแล้วเรา จะได้รับสติปัญญาได้อย่างไร นะคะจริงๆก็น่าจะมีหลายทางนะคะแต่วันนี้ยกมาแค่2ทางทางที่1คือทูลขอจากพระเจ้าสิคะ ขอได้ด้วยนะคะเมื่ออ่านเจอพระธรรมข้อนี้ใหม่ๆรู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะโอ้บางคนต้องมีอาหารเสริมต้องมีโน่นมีนี่นะคะต้องฝึกฝนในการคิดเข้าโรงเรียนเพื่อจะตัวเองจะเป็นคนฉลาดและมีสติปัญญานะคะ แต่ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ5บอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิแล้วผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอเอเมนนะคะ ดิฉันไม่ได้ต่อต้านเรื่องการเรียนนะคะเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาแต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าถ้าใครที่ขาดโอกาสในการที่จะไปเพิ่มพูนสติปัญญาในสถาบันต่างๆแต่พี่น้องไม่ได้สิ้นหวังนะคะพระเจ้าของเรายังเปิดทางให้กับเราเข้าหาพระองค์แล้วในพระธรรมยากอบกล่าวว่าถ้าเราขาดแปลว่าเราอาจจะมีแต่ไม่มากหรือมันพร่องไปนะคะหรือขัดสนเรื่องสติปัญญาหรือบกพร่องเรื่องสติปัญญาสติปัญญาน้อยเกินไปนะคะพระธรรมยากอบบอกว่าขอสิขอจากพระเจ้า ขอได้ด้วยเหรอพระเจ้าจะไม่หัวเราะเราเหรอยากอบบอกว่าไม่พระเจ้าจะไม่ทรงตำหนิเราเลยในสิ่งที่เราทูลขอเราขอด้วยความถ่อมใจขอด้วยความเชื่อขออย่างไม่สงสัยเราขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่ออะไรคะเพื่อจะมาดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าเพื่อเราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าแผนการของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าต้องการเพื่อเราจะเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าบันทึกไว้กับเราในพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างไม่ผิดพลาดหรือถึงแม้ผิดพลาดก็น้อยลงนะคะสติปัญญาของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา พระองค์บอกกับเราผ่านพระธรรมยากอบว่าจงขอจากพระเจ้าแล้วพระเจ้าพร้อมจะให้ด้วยนะคะ ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงคนทั้งปวงแปลว่าใครก็ได้พี่น้อง ตัวพี่น้องเองตัวดิฉันเองหรือใครก็ได้ที่ได้รับชมได้ยินพระคำของพระเจ้าข้อนี้ใครก็ได้ที่ทูลขอจากพระเจ้านะคะพระองค์จะไม่ทรงตำหนิและพระองค์จะทรงประทานให้กับผู้นั้น เอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ ให้เราทูลขอจากพระเจ้าเราจะได้รับสติปัญญายังไงก็คือหนึ่งนะคะทูลขอจากพระเจ้าสอง การดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าพี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อเกิดความยำเกรงพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจด้วยความยำเกรงพี่น้องรู้ไหมนั่นแหละคือสติปัญญาและเป็นสติปัญญาแท้ด้วยนะ มีความรู้มากมายในโลกนี้ที่คนมีความรู้สะสมความรู้ไปเพิ่มเติมความรู้ ก็เป็นความรู้ที่เอามาประกอบกิจหน้าที่การงานสร้างตัวสร้างฐานะบนความรู้ความรู้เป็นเหมือนสินทรัพย์ของมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์มั่งคั่งร่ำรวยได้ก็เกิดจากความรู้ แต่พี่น้องรู้ไหมความรู้กับสติปัญญาคนละอย่างกัน สติปัญญากับความรู้ไม่เหมือนกัน สติปัญญาเนี่ยคือความยำเกรงพระเจ้าคนที่มีสติปัญญาจะดำเนินชีวิตในความชอบธรรมจะดำเนินชีวิตในทางที่ดีจะหลีกเลี่ยงความชั่วหลีกเลี่ยงความบาปแต่คนที่มีความรู้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะหลีกเลี่ยงความบาปมีความรู้แต่ทำบาปมีความรู้แต่ขยันโกงคนอื่นขยันฉ้อฉลคนอื่นมีความรู้แต่ข่มเหงคนอื่นมีความรู้แต่เอาชีวิตของคนอื่นก็มีนะคะเพราะมันเป็นเพียงความรู้ความฉลาดความรู้ของแบบโลกโลกเนี่ยมันนำมาซึ่งการทำลายก็มีนำมาซึ่งความมั่งคั่งก็มีเป็นเหมือนดาบสองคมนะคะทำลายด้วยสร้างตนขึ้นมาด้วยมันเป็นความรู้ของโลกแต่สติปัญญาที่เราได้รับจากพระเจ้าเป็นสติปัญญาที่บริสุทธิ์สะอาดเป็นสติปัญญาที่ดีงาม หรือ มีคำขยายว่ามีคนถามว่าสติปัญญาคืออะไร คำขยายของสติปัญญาคือเป็นคนที่ เรียนรู้ที่จะนำความรู้ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เรียนรู้ที่จะนำความรู้นั้นมาก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อโลกไม่ใช่ล้างผลาญชีวิตนะคะนี่คือสติปัญญา ในพระธรรมโยบบทที่28นะคะข้อ28จำง่ายนะคะโยบ28 28บอกว่า พระองค์ตรัสกับมนุษย์ว่าดูเถิดความยำเกรงพระเจ้านั่นแหละคือปัญญานะคะและที่จะหันจากความชั่วคือความเข้าใจพี่น้อง อย่างที่เราเกริ่นตอนแรกว่าการดำเนินชีวิตของคนจะบ่งบอกว่าใครมีปัญญาหรือไร้ปัญญาจากพระธรรมโยบนี่เอง คนที่ดำเนินชีวิตอย่างเป็นคนที่มีปัญญาเขาจะหันจากความชั่ว อะไรที่เป็นเรื่องความชั่วร้ายเขาไม่เอาเขาหันหนีเหมือนโยเซฟที่เขาวิ่งหนีภรรยาโปติฟานั่นเป็นเพราะโยเซฟดำเนินชีวิตอย่างคนมีสติปัญญาเขาไม่ได้วิ่งเข้าใส่ความบาปเขาไม่ได้จู่โจม เข้าไปหาความบาปเหมือนคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญารู้ไหมคะว่าบาปรู้ค่ะรู้ว่าทำสิ่งเหล่านั้นมันไม่ดีรู้ไหมรู้แต่ก็จะทำนะในพระคัมภีร์เรียกว่าคนโง่เขลา คนไร้ปัญญานะคะในพระคำของพระเจ้าบอกคนที่ขาดความเข้าใจรู้แต่ขาดความเข้าใจนะคะแต่คนที่มีสติปัญญาของพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าหันจากความชั่วแล้วก็มีความเข้าใจต่อการดำเนินชีวิตได้ดีสุภาษิตก็กล่าวไว้ว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของความรู้นะคะคนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน บางคนบอกว่าเป็นคนดีไม่ได้ประโยชน์อะไร เป็นคนยอมคนไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะแต่พระธรรมสุภาษิตไม่ได้พูดแบบนั้นพระธรรมสุภาษิตว่าเป็น คนที่ยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้นะคะและไม่ดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอนนะคะมีคาบอกว่าความยำเกรงพระนามพระเจ้าเนี่ยเป็นสติปัญญาแท้ๆพี่น้องเป็นสติปัญญาแท้เลยนะคะ สติปัญญาของโลก เขาจะไม่ยำเกรงพระเจ้า สติปัญญาของโลกเขาจะไม่เกรงกลัวบาปไม่เกรงกลัวความชั่วแต่ปัญญาแท้ก็คือความยำเกรงพระเจ้านี่เอง อยากจะสรุปนะคะในพระธรรมสุภาษิตบทที่4นะคะข้อ5ถึง8ดีนะคะบอกว่าอย่าลืมและอย่าหันกลับจากถ้อยคำแห่งปากของเรา จงเอาปัญญาและความรอบรู้อย่าทอดทิ้งเธอและเธอจะรักษาเจ้าไว้ จงรักปัญญาและปัญญาจะระแวดระวังเจ้า ที่เริ่มต้นของปัญญาเป็นอย่างนี้คือจงเอาปัญญาแม้เจ้าจะได้อะไรก็ตามจงเอาความรอบรู้ไว้จงตีราคาปัญญาให้สูงและปัญญาจะยกย่องเจ้าถ้าเจ้ากอดปัญญาไว้ปัญญาจะให้เกียรติเจ้า โอ้ ปัญญาเป็นเรื่องสำคัญจริงๆหรือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เป็นความจำเป็นในชีวิตของพวกเราที่เป็นคริสตชนทุกคนควรจะมี แล้วเราจะประกาศพระนามของพระเจ้าด้วยสติปัญญาของพระองค์เราจะ คนจะเห็นพระเจ้าหรือคนชีวิตของคริสเตียนจะสะท้อนความดีงามของพระเจ้าก็ผ่านชีวิตคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตด้วยอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้าให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าค่ะเราปรารถนาสติปัญญาจากพระองค์ เราปรารถนาที่เราจะเต็มล้นด้วยสติปัญญาจากพระเจ้าเมื่อเราฟังพระวจนะของพระองค์ ขออวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้า ที่จะได้รับสติปัญญานั้น ขอให้เราเกิดความยำเกรงพระเจ้าและให้เราได้รับสติปัญญาจากพระองค์ที่พระองค์บอกว่าจะประทานให้โดยไม่ตำหนิ จะประทานให้กับทุกคนที่ขอจากพระองค์ ขอให้เรามีสติปัญญาในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตขอให้เรามีสติปัญญาในฝ่ายวิญญาณทั้งทางสังคมทั้งเรื่องการปกครองการเป็นผู้อารักขา สติปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างธรรมิกชนของพระเจ้าสติปัญญาที่จะเดินในความสว่างหลีกเลี่ยงจากความมืดขอพระเจ้าอวยพรเหล่าข้าพระองค์ทั้งหลายให้สติปัญญาอันมากล้นของพระองค์นั้นเกิดขึ้นกับเราเกิดอยู่ในเราและเป็นเกิดผลในชีวิตของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมของพระองค์สำหรับสติปัญญาที่พระองค์ทรงเปิดทางให้กับเราเรากราบทูลและร้องขอต่อพระองค์ด้วยกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน พี่น้องคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเราจะเป็นพรต่อไปและกดกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อสติปัญญาของพระเจ้าในเรื่องดีๆเหล่านี้จะถูกแชร์ออกไปสำหรับวันนี้ขอสติปัญญาอันมากล้นจากพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ